สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย voramongkol เศรษฐกรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนวัดบวรนิเวศ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องปฏิกิริยาการเผาไหม้ ปฏิกิริยาการเผาไหม้คือ การที่สารทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงและความร้อน โดยสิ่งที่ผมจะนำมายกตัวอย่างในครั้งนี้ครับคือการจุดเทียน โดยเทียนนะครับ ไส้เทียนจะเผาไหม้กับออกซิเจนจนเกิดเปลวไฟ ซึ่งเป็นพลังงานจากปฏิกิริยานี้ และสารตั้งต้นของการจุดเทียนก็คือ เชื้อเพลิงกับอากาศ ส่วนผลิตภัณฑ์จากการจุดเทียนที่ได้มาคือน้ำตาเทียนนะครับ และคาร์บอนไดออกไซด์ที่ก่อให้เกิดควัน และต่อไปผมจะอธิบายถึงข้อดีและข้อเสียของเทียน โดยเราจะมาเริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อน โดยข้อดีคือสามารถส่องสว่างได้ในที่ทึบแสง และข้อเสียของเทียนคืออาจจะก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์และเป็นมลพิษต่ออากาศ และอาจจะมีน้ำตาเทียนหยดใส่มือเรามาบ้างเป็นต้น สำหรับเทียนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ในยุคสมัยนี้อาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่า เช่น การใช้ไฟฉายเป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ